อาจจะเคยเห็นหน้าคลีโอพัตราที่เป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นภาพคลีโอพัตราที่อยู่ในภาพยนตร์ใช่ไหมเออแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตัวจริงของคลีโอพัตราเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงโดยที่ตลอดระยะเวลาที่เทคโนโลยีมีการพัฒนาขึ้นนะครับในในช่วงแรกเลยก็คือในช่วงปี สองพันเจ็ด นะครับได้มีการนำเอาหน้าคลีโอพัตรานะครับมาจำลองแล้วก็ปั้นออกมาเป็นรูปปั้นนะครับซึ่งในปี สองพันเจ็ด นั่นเองนะครับได้ปั้นออกมาได้หน้าคลีโอพัตราที่เป็นแบบนี้นะครับโดยที่อันนี้เนี่ยมันอ้างอิงมาจากแบบพวกภาพวาดพวกเหรียญต่างๆนานานะครับจึงได้ออกมาเป็นรูปปั้นนี้นั่นเองแต่พอเทคโนโลยีที่มันเริ่มก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับมันก็ได้สามารถจำลองออกมาได้กลายมาเป็นรูปแบบภาพสามมิติเป็นโมเดลแบบนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำที่หน้าตาดูเหมือนดูสมจริงมากยิ่งขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็อ้างอิงมาจากแบบคัมภีร์ประวัติต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งพวกเหรียญอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมาจนถึงในยุคปัจจุบันนะครับในยุคที่มีการนำเอาพวก เอ ไอ ในการนำเอามาใช้งานในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถทำอะไรแบบเยอะมากๆเลยในการจำลองพวกบุคคลต่างๆนานานะซึ่งคลีโอพัตราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่สามารถจำลองออกมาได้เป็นแบบนี้นะเออโดยที่เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหน้าตาที่ใกล้เคียงกับพระนางคลีโอพัตรามากที่สุดแล้วนะครับแต่ ถึงแม้จะมีการเคลมว่าอย่างนี้เนี่ยแต่ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าไอ้ใบหน้าของพระนางคลีโอพัตราเนี่ยมันจะยังไม่มีอันไหนที่บ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่ามันเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลเป็นเพราะว่ายังไม่มีการที่ถูกค้นพบได้เลยว่าหน้าตาของพระนางคลีโอพัตราจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีเพียงแค่เหรียญที่เป็นภาพวาดหรือภาพวาดตามฝาผนังรวมไปถึงพวกการเล่าการบรรยายหน้าตาของนางคลีโอพัตราในคัมภีร์เท่านั้นเองนะครับทำให้เหล่านักโบราณคดีเนี่ยนำมาจำลองได้แบบนี้นี่เองก็ได้เพื่อนๆที่คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะครับพูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจะลากันไปถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดหัวใจไปกันด้วยที่สำคัญนะครับกดปุ่มติดตามจะได้ไม่พลาดเวลาที่น้ำมันลงคลิป อี พี ใหม่แบบนี้นะครับ